หายตื่นเต้นหรือยัง หายแล้ว ขึ้นมาก็รู้ว่าตื่นเต้นเลยพอกลองนับกีตาร์ตัวไหนมาแฟรมมาเขาก่อนนิดนึง แล้วอันตรายที่สุดคือมาสองคนแล้วเล่นเหมือนกันทั้งหมดเลยนี่ เสียประโยชน์ คีย์บอร์ดควรเพิ่มอีกคนหนึ่งเพราะว่าเวลาที่หนูเล่น เปียโนเล่นไอคอมเนี่ย แล้วกระโดดมาเล่นสโลว์เนี่ยเสียงเราหายไปโดยที่เราไม่รู้ตัวท่อนแยก เรียบเรียงมาได้หนักแน่นดีเป่าเห็นเรื่องนี้ชื่นใจพร้อมกันดี ทำดีๆได้พร้อมกันนะ โชคดีครับ
นักร้องนำมาถึงนักร้องนำนะครับเป็นหัวใจสำคัญของวง power หนูเนี่ยน้องน้ำผึ้งเนี่ยโอเคคือเขาร้องจะเป็นเสียงแบบธรรมชาติ
อือ
เสียงเป็นธรรมชาติแบบบ้านๆเขาเลยอ่ะ
อือ
คือเขาร้องด้วยจริตที่เป็นตัวเองจะไม่มีปั้นแต่งจะไม่มีอะไรทั้งสิ้นนี่ดีมากข้อนี้นะครับ
ครับ ครับ
แต่จะมีข้อเสียตามมา
เดี๋ยวข้อดีข้อหนึ่งก่อน
<laughs> เอาข้อดี
เดี๋ยวข้อดีข้อหนึ่งข้อดีของ เขาสวยมากเลย
เขาสวยฮะเขาเป็น
สวยมากมาก
นักร้องที่สวย
คือเราไม่ได้ค่อยเห็นแบบนี้นะฮะไม่เคยเห็นแบบนี้นะ
ครับ ดูแล้วสดใสนะครับดูสดใส อันนี้มาสิ่งที่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะในเรื่องของ pitch ไปยืนร้องบน stage ตรงนู้น น้ำผึ้งก็จะได้ยินแต่เสียงเครื่อง brass เครื่องดนตรีดังกว่าเสียงตัวเองเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้มีความผิดพลาดเกิดขึ้นในเรื่องของ pitch แล้วก็คือการ control เสียง มันก็จะเพี้ยนนั่นเองนะครับแต่นี้มีความเพี้ยนอันที่สอง ยังไม่ค่อยมั่นใจในการเอื้อนเพราะการเอื้อนแต่ละคำแต่ละประโยคมันจะมีโน้ตที่มันจะต้องผ่านไป2โน้ตบ้าง3โน้ตบ้างบางคำก็เป็นเอื้อน4โน้ตอะไรเงี้ยอาจจะเยอะซึ่งน้ำผึ้งจะทำไม่ได้เลยตรงนี้แล้วก็พอทำไม่ได้ปุ๊บเสียงที่ตามมาเสียง vibration หรือว่าการสั่นเสียงในท้ายคำเนี่ยท้ายประโยคไม่มีเลย ไม่มีให้ได้ยินเลยตรงนี้ต้องไปฝึกนะเห็นนะเก็บไว้เลยนะตรงที่ต้องให้ไปฝึกนะ แต่ที่รักษาไว้ก็คือน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์และธรรมชาติบ้านๆแบบของลูกนะครับขอให้โชคดีครับ
โอ้ได้วิชาล้วนๆเลยนี่นะฮะเป็นเนื้อเป็นหนัง
เป็นไงการแสดงวันนี้ ละครเป็นไงบ้างครับวันนี้
นักเต้นชุดแรกครูชอบนะฮะพอชุดสองเนี่ย หนึ่งสิ่งที่มันเห็นชัดคือทรงผมมันดูมีอายุไปนิดนึงอันนี้ไม่ใช่สาวส้มโอแล้วคุณป้าส้มโอนะฮะอันนี้เก็บข้างๆเรียบๆแล้วก็ มวลหน้าสวยๆก็จะสวยได้มาที่นักร้อง ลองเอากำไลถอดกำไลฝั่งขวาเนี่ยลูกถอดกำไลฝั่งขวาไปใส่ฝั่งซ้าย ครับมันจะเก๋ทันทีถ้าใส่ขา ถ้าใส่สองข้างมันจะเป็นขาหน้านะลูกนะขาหน้าขาหลังนะลูกนะถ้าใส่ข้างเดียวมันจะเป็นอ c เซสซอรี่ที่สวยงดงามมากนะฮะ ต้องเก็บผมน้อง รัดลงมาแล้วก็ไหลไปนิดๆนะฮะไม่ต้องคลองขนาดนี้นะฮะมาที่นักดนตรีวันนี้นักดนตรีผ้าทองไม่ควรใส่คือเสื้อมันหล่ออยู่แล้วแล้วมีปักอ c เซสซอรี่เล็กๆคือไม่กวนอ่ะให้มีแวววาวนิดๆพอผ้าทองเข้ามาเนี่ย มันไม่จำเป็น
เหมือนบวชต้นไม้
มันอะไรนะฮะ
เหมือนบวชต้นไม้ไหม
ใจร้าย หาว่าเหมือนบวชต้นไม้ ใจร้ายมาก
มีผ้าทอง
ร้ายนะเนี่ยปากจัดจ้านนะเนี่ย
ผมคิดของผม
คิดดังไปนิดนึงนะฮะก็ไม่ควรใส่ มันไม่ใช่ลงตัวกับทุกเพลงนะฮะเพราะเพลงนี้มันไม่ได้บอกว่ามันเป็นชาวสวนจริงชาวสวนจริงแต่ว่าผ้าผูกเป็นผ้าสีทองนะฮะถ้าไม่ผูกจะเท่มากน้องคนมือกลองเราแกะผ้าออกสิลูก แกะออก
เออ
นี่หล่อนะฮะอีผ้าผืนนี้มาทำให้เหมือนมัดข้าวต้มมาลูก นะ ส่งเรื่องการเต้น วันนี้คุณดูสบายๆนะฮะดูสบายๆตาไม่ร้อนลนครูติเรื่องพ็อปนิดนึงนะฮะส้มโอน่ะไอที่มาตั้งน่ะส้มโอแต่ที่มาเล่นมันเป็นสีเขียวมันลูกอะไรวะ นะฮะมันไม่เป็นส้มโอฉะนั้นการที่จะหลอกครูเทียมได้มันก็เราก็เอาส้มโอมาเล่นจริงๆก็ได้ส้มโอเขามีเยอะแยะมากมายอันไหนที่แกะขึ้นมาก็เล่นได้อันนี้เอาลูกเขียวๆมา มันเหมือนลูกอะไรสักอย่างไม่เหมือนส้มโอนะฮะส่วนลายเต้น ครูว่ามันพัฒนาต่อได้นะฮะพัฒนาตอนนี้มันตื่นเต้นเฉยๆมันไม่ค่อยนิ่งมันก็เจ้าก็เจ้าก็เจ้านะคือเข้าใจกันเวลาเด็กใหม่ๆมานะฮะแต่ วงใหม่ๆมาเขาก็เต้นผิดต้นถูกบ้างวงนี้มาคือเนียนอย่างเดียวสะอาดสะอ้านคราวนี้ชมพระเอกนิดนึงนะฮะ การ acting เลือกตัวละครเนี่ยตอนนี้เขาโอ้โหสำคัญมากนะฮะจะบอกว่าวันนี้เลือกพระเอกได้ลงตัวมากชื่นชมครับกับการวิธีเลือกพระเอกครับโชคดีครับ
โอ้โห
นี่พี่ส้มแอบชมเหมือนกันนะเลือกได้มาเหมือนเป็นตำรวจเลยนะ
เขาก็ใจแคสคน
ดูสง่า
ใช่
ทำ
งาม
เลยดูใช่เลย
ไมถ้านักดนตรีนี่เอาผ้าอะไรคาดพุงอย่างนี้ไม่ได้เพราะอะไรไม่ได้
ดูเหมือนส่งอาหารโต๊ะจีนอะ
น่าจะเป็นสีอื่น
เพราะเหรอ
และผ้านี้ก็คือผ้าผูกเก้าอี้อ่ะ เหลือผูกไปเป็นสมาชิก
ไม่เกี่ยวเขากัดไว้กลัวชายเสื้อจะไม่เกี่ยวเกิลหรือชายเสื้อเปิดจะไม่สุภาพ
เอาเป็นผ้าอย่างอื่นได้ไหมผ้าขาวม้าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามันเป็นลายขนาดนี้เอาอะไรมาแตะก็ไม่ได้เพราะเสื้อตรงกลางมันลาย
มันเยอะไปแล้วไง
อ๋
แล้วนะ
ครู
มันเยอะแล้ว
อ
มันเยอะไป
ครับ
ความรู้ความรู้
ครับ
อันนี้ดีแต่ไม่ได้เสียหายอย่าไปใจเสียเรื่องคะแนนนะ
นะทั้งนั้น
ไม่ได้
อันนี้เขา
อ๋อมีคะแนน
เสียคะแนน
แนะนำ
เสื้อผ้าด้วยมีหักด้วยครับ
เอ้ย
โอ้ย
อันนี้ไม่หัก
เหรอฮะ
เนี่ยถ้าเกิดเด็กไม่คาดมาครูเทียก็แหมถ้ามีผ้าอะไรคาดพุงซะหน่อยนะ โอ้
อนนท์ครับอนนท์ครับ เราไม่ฆ่ากันใช่ไหมครับ
หยอกเล่นค่ะไม่มีหักคะแนนอยู่แล้วตรงนี้นะคะอ้าวมาที่นักร้อง แหม่
ต้องสัมภาษณ์กันนิดนึงว่าเป็นโรงเรียนที่มาครั้งแรกค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัชราภาวันดีนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้ำผึ้งค่ะกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้ เกี่ยวไหมว่าเราอยู่นครปฐม
คุณครูเขาจะหาเพลงให้หนู ที่เข้ากับเสียงหนูได้ แล้วก็ ผ่านหลายเพลงแล้วหนูก็ไม่ได้หนูได้เพลงนี้อะค่ะ
เข้าใจแล้ว
แต่อันนี้ถูกนะ
จริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวกับจังหวัด
เมื่อกี้เราคุยกัน
เกี่ยวกับร่องเสียง
เราคุยกันกับพี่ส้มบอกน้องเขาอะเหมาะกับเพลงนี้จริงๆ
ร่องเสียง
ร่องเสียงแบบนี้ร่องเสียงเหมือนเมื่อก่อนนะธรรมชาติคือลูกทุ่งลูกทุ่งคือธรรมชาติ
นี่ถูกต้องเลยที่เลือกจากร่องเสียงน้องนะคะถูกต้องแล้วก็ ใช่เลย
หลาย ๆ โรงเรียนจะเลือกแบบโชว์นำมาก่อน ซึ่งมันเป็นวิธีคิดที่ผิดนะคะตามเสียงนักร้องแม่ทัพเนี่ยถูกต้องแล้ว แล้วเพลงนี้มันยากมันง่ายยังไงสำหรับหนู
เพลงนี้ยากเพราะเสียงหนูไม่ถึงค่ะ แล้ว power ของหนูไม่ถึงด้วย
แล้วทำไมไม่ลดคีย์ลงมา
ไม่ใช่ หนูเป็นคนร้องโทนเสียงสูง แต่หนูร้องโทนเสียงต่ำไม่ได้ค่ะ ถ้าร้องเสียงต่ำแล้วหนูจะตายค่ะ
ตายต่ำ
ใช่ค่ะ ตายต่ำ
ตายต่ำ
ตายต่ำตายต่ำ
ตายต่ำ
ใช่
ชอบน้ำผึ้งจริง ๆ เลยอ่ะแม่คุณเอ้ย
ชื่อหนูต้องบอก
สุดท้ายค่ะมาคุยกับท่านผู้อำนวยการดีกว่าสนับสนุนเป็นอย่างดี
เดี๋ยวจะคุยกับใครนะ
ท่านผู้อำนวยการ
โอ้ดีกว่าเยอะเลยใช่
ครับท่านผู้อำนวยการ ยืนเลยครับยืนเลยครับ
ด้านหน้าค่ะ
ยืนเลยครับ
โรงเรียนเรามีอุปสรรคปัญหามากมายแค่ไหนไหมคะ
ค่ะ ก็อุปสรรคปัญหาก็มีบ้างเป็นธรรมชาติ แต่ว่าเด็กของเราใจสู้ค่ะ เขาตั้งใจจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ทีมงานและที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณอีกอย่างนึงก็คือ ชิงช้าสวรรค์นี่แหละค่ะ ที่เปิดเวทีดีๆ ให้กับเด็ก แล้วก็ให้เขาได้มีโอกาสอะค่ะ ธรรมดาเขาก็จะไม่มีโอกาสก็จะเหน่อตามเสียงเขาแล้วค่ะผอ.ก็เหน่อเหมือนกันค่ะ
เหน่อได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะให้โอกาสเด็กๆขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้เห็นผลงานเด็กๆแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ภูมิใจมากเลยค่ะ ประทับใจแล้วก็ขอชื่นชมยอดเยี่ยมค่ะ
แต่ก็จริงนะมาครั้งแรกนะคะทำได้ขนาดนี้ขอกำลังใจเลยค่ะมาครั้งแรกค่ะน้องน้ำผึ้งค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นก็พวกหนูก็ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็พวกหนูก็ขอ แรงเชียร์แรงใจจาก ผู้ชมทุกท่านนะคะ ชาวจังหวัดนครปฐมแล้วก็ชาวสุพรรณบุรีค่ะ
ใครเอ่ย พูดไม่ออก วันนี้คุณพ่อคุณแม่มาไหมวันนี้
มาค่ะ
ท่านเชียร์เต็มที่ไหม
เมื่อกี้หนูอยากพูดถึงใครทำไมถึงตื้นตัน
กำลังใจใช่ไหมคุณพ่อคุณแม่
คุณครูพ่อแม่ค่ะ
อ่ะอยากพูดถึงใครลูกพูดเลย
คุณครูค่ะ
คุณครูอะไรคะ
คุณครูสายพินค่ะ
คุณครูสายพิน คุณครูสายพินช่วยอะไรหนูบ้าง
ก็ คอยเฝ้าพวกหนูตลอด คอยเป็นห่วงเป็นใยพวกหนู พวก
ดื้อไหมพวกเราดื้อไหม
ดื้อค่ะ ก็ อยากจะบอกอาจารย์ว่าพวกหนูทำเต็มที่แล้วนะคะ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็พวกหนูก็จะ ยอมรับกับผลนั้นค่ะ
ขอให้คนไทยให้กำลังใจกับโรงเรียนของหนูนะลูกนะ ปรบมือ
ทำเต็มที่แล้วค่ะ แล้วก็ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมด้วยนะคะ มาลุ้นกันนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับโรงเรียนมัธยมฐานบินกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะ
เชิญครับ
แหมมาครั้งแรกทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเยี่ยมแล้วล่ะครับน้องๆ ช่วงหน้าไปลุ้นกับโรงเรียนสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ว่าจะมีทีเด็ดอะไรมามัดใจคณะกรรมการทั้ง3ท่าน
ไม่มีลืมได้ เชื่อใจ บ้างไหม น้องนอนฝันไฟ ครวนหา
น้องนุ่มไม่กลัวเลยที่จะร้องเสียงสูง อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องสำหรับคนร้องเพลง ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยเรียกว่าเป็นนักร้องที่เรียกว่าครบเครื่อง
มิสเตอร์โดนัท ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมจากโกแฮ ครีมโนบุสะอาดใสแบบธรรมชาติ
เตรียมพบกับ
ได้ยินเสียงเราดังแผ่วมาแต่ไกลๆชุ่มชื่นหรือไทยวันใดจะปา
การประกวดวงดนตรีและขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายชิงช้าสวรรค์เทิดไทยองค์ราชัน
เมื่อลมฝน บนฟ้า มาลิ้ว
ขอเชิญโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาทั่วประเทศเข้าร่วมโครงการชิงช้าสวรรค์เทิดไทยองค์ราชันผู้ชนะจะได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมทุนการศึกษา 500,000 บาท เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 กรกฎาคม 2558 ทางแฟนเพจรายการชิงช้าสวรรค์ สนับสนุนโดย